เด็กๆทุกคนชื่นชอบการฟังนิทาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าผู้ที่เล่านิทานให้พวกเขาฟังคือพ่อแม่ นิทานจะเป็นดั่งมนต์สะกดที่ทำให้เด็กนิ่ง และใจจดใจจ่อกับการฟังเรื่องราวอันสนุกสนานและแสนจะตื่นเต้น รวมถึงสามารถใช้เป็นสื่อในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของลูกได้ ดังนั้น นิทานจึงนับเป็นสะพานเชื่อมพ่อแม่ไปสู่ตัวลูก เพื่อเปิดประตูสู่โลกใบใหญ่ให้กับลูกรักได้เป็นอย่างดี Challenge ห้าวัน ห้าเรื่อง สองร้อยสอง อมตะนิทานอีสปเล่าให้ลูกฟังก่อนนอน ต้นวอลนัท ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ชาวบ้านประสบกับสภาพภูมิอากาศที่แห้งแล้งกันดารเป็นอย่างมาก ผู้คนอดอยาก เพราะไม่สามารถปลูกพืชผักได้ คนในหมู่บ้านจึงไปอ้อนวอนขอเทวดาให้ช่วยเหลือ เทวดารู้สึกเห็นใจ จึงได้เนรมิตตนเองเป็นต้นวอลนัทยักษ์ขึ้นอยู่กลางหมู่บ้าน ต้นวอลนัทเติบโตอย่างรวดเร็ว และออกผลออกมาให้ชาวบ้านได้เก็บกินกันอย่างอุดมสมบูรณ์ ต่อมาชาวบ้านคิดจะนำผลของต้นวอลนัทไปขายยังต่างเมือง ทั้งยังแย่งกันตัดกิ่งก้านของต้นวอลนัทเพื่อจะนำไปปลูกที่บ้านของตน เมื่อเทวดาเห็นเช่นนั้น จึงแปลงกายกลับเป็นเทวดาดังเดิม ต้นวอลนัทก็แห้งเหี่ยวและตายลง หมู่บ้านนั้นก็กลับมาแห้งแล้งไร้ซึ่งอาหารเช่นเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ไม่รู้บุญคุณคนย่อมได้รับบทเรียนที่โหดร้าย